อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะในรายวิชาสังคมศึกษา ซึ่งวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนในหัวข้อเรื่องทรัพยากรในการผลิตสินค้าและบริการ นักเรียนอยากเรียนแล้วใช่ไหมคะตามคุณครูมาเลยนะคะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้วันนี้นะคะข้อที่1ระบุทรัพยากรที่นำมาผลิตสินค้าและบริการได้ 2. บอกการใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดได้ค่ะ สินค้าที่เราใช้ในครอบครัวและโรงเรียน สินค้าต่างๆที่เราใช้ในครอบครัวและโรงเรียนอย่างเช่นโต๊ะ ตู้ เก้าอี้ สมุด ดินสอ ล้วนเกิดจากทรัพยากรทั้งสิ้นเราจึงควรใช้สิ่งเหล่านี้อย่างทนุถนอมแล้วก็อย่าใช้อย่างถูกวิธี จะทำให้เรานั้นมีสิ่งของที่ใช้ได้นานและคุ้มค่ากับทรัพยากรที่ใช้ไป เรามาดูว่าคำว่าทรัพยากรคืออะไรนะคะนักเรียน ทรัพยากรก็คือสิ่งของต่างๆที่มีค่าและมีประโยชน์แบ่งออกเป็น2ประเภท 1. สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ 2. สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เรามาดูกันว่าทรัพยากรในการผลิตสินค้ามีอะไรบ้างนะคะ กว่าที่นักเรียนจะได้สินค้ามา1ชิ้น เราต้องใช้ทรัพยากรในการผลิตอะไรบ้างก็คือ 1. ใช้แรงงาน 2. ที่ดิน 3. ทุน แล้วก็ 4. ผู้ประกอบการ ถ้าเรามีทรัพยากรทั้ง4อย่างนี้ เราก็สามารถที่จะผลิตสินค้าออกมา ได้1ชิ้น หรือว่า1อย่างนะคะนักเรียน ต่อไปสินค้าที่นำมาใช้ในโรงเรียนและครอบครัวหลายอย่างผลิตจากไม้ ซึ่งต้องใช้เวลานานมากกว่าต้นไม้แต่ละต้นจะเติบโตให้นำมาใช้ประโยชน์ได้ ดังนั้นการใช้สินค้าและบริการทุกชนิดจำเป็นต้องใช้อย่างประหยัดคุ้มค่าและดูแลรักษาให้สามารถใช้ได้ยาวนานเพื่อลดปริมาณการใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้น้อยลงนะคะ เรามาดูว่าทรัพยากรที่นำมาใช้ในการผลิตสินค้าและบริการในครอบครัวมีอะไรบ้างอย่างเช่นโต๊ะซึ่งทำจากไม้เก้าอี้ นะคะซึ่งสินค้าเหล่านี้จะช่วยอำนวยความสะดวกสบายให้แก่สมาชิกในครอบครัวของเรา หรือ เป็นสินค้าที่ผลิตจากไม้เป็นหลักอย่างเช่นกระดานดำสมุดอาจจะเป็นดินสอหรือว่าจะเป็นโต๊ะเก้าอี้ที่ทำจากไม้โดยตรงนะคะ ต่อไป สินค้าที่ช่วยอำนวยความสะดวกความสะอาดของบ้านเรือนก็คือไม้กวาดกับไม้ถูพื้นใช่ไหมคะ โกยขยะ อันนี้ก็จะเป็นสินค้าที่ช่วยอำนวยความสะดวกในบ้านเรานะคะ ต่อไปสินค้าที่ใช้ทำความสะอาดร่างกายอย่างเช่นสบู่นะคะอาจจะเป็นสบู่ก้อนหรือว่าสบู่เหลวสิ่งเหล่านี้ก็ใช้ทรัพยากรเหมือนกันในการผลิตนะคะ ตัวอย่างเช่นการผลิตสินค้าก็คือโต๊ะเก้าอี้ ก่อนที่โต๊ะเก้าอี้จะมาเป็น โต๊ะเก้าอี้สวยๆแบบนี้ก็ต้องตัดต้นไม้กี่ต้นใช่ไหมคะ ต้นไม้เหล่านั้นล่ะค่ะเป็นทรัพยากรที่เราเสียไปเราก็ต้องใช้ชุดโต๊ะเก้าอี้โต๊ะนี้ให้คุ้มค่าที่สุด นะคะต่อไปเรามาดูว่าบริการที่ใช้ในครอบครัวและโรงเรียนบริการต่างๆที่เราใช้ในครอบครัวและโรงเรียนอย่างเช่น ไฟฟ้า น้ำประปาหรือว่าการนั่งรถยนต์ไปโรงเรียนล้วนก่อให้เกิดความสะดวกสบายในชีวิตประจำวันซึ่งบริการเหล่านี้ล้วนผลิตจากทรัพยากรธรรมชาติแทบทั้งสิ้นอย่างเช่นน้ำหรือว่าน้ำมันดังนั้นเราจึงควรใช้อย่างประหยัดรู้คุณค่าแล้วก็ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยนะคะนักเรียนเรามาดูวิธีในการประหยัดทรัพยากรอย่างเช่นการรับประทานอาหารใช่ไหมคะเราก็ต้องรับประทานอาหารให้หมดจาน ใส่ข้าวอย่างพอดีอย่างพอเหมาะนะคะไม่ทิ้งต่อไป การใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดก็คือการปิดไฟเมื่อเราไม่ใช้แล้วหรือว่าเราเลิกใช้แล้วนะคะเราก็ต้องปิดไฟ ต่อไป ในส่วนของเสื้อผ้าของเราที่ชำรุดใช่ไหมคะถ้าสามารถที่จะซ่อมแซมได้เราก็ควรที่จะซ่อมแซมเสื้อผ้าไม่ควรที่จะไปซื้อ เสื้อผ้าใหม่ๆนะคะ หรือ การนั่งรถเมล์หรือว่ารถโดยสารนะคะที่ เป็นรถโดยสารหลายๆคนอันนี้ก็จะเป็นการประหยัดทรัพยากรน้ำมันด้วยนะคะ ต่อไป เมื่อเราเรียนจบแล้วในเนื้อหานี้นะคะ คุณครูก็จะมีใบงานเกี่ยวกับทรัพยากรในชีวิตประจำวัน โดยที่คุณครูให้เราวาดทรัพยากรที่นักเรียนชอบ แล้วก็พร้อมตอบคำถาม วาดทรัพยากรที่นักเรียนชอบมาหนึ่งอย่าง แล้วก็บอกว่าชื่ออะไร แล้วก็วิธีใช้ทรัพยากรที่ถูกต้องคือใช้ยังไง แค่นี้เองค่ะ ใบงานง่ายๆใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วก็สามารถที่จะส่งในไลน์ของคุณครูได้นะคะ สำหรับวันนี้ เราก็ จบกันแล้วนะคะ ในคาบนี้เดี๋ยวเราจะมาต่อกันใหม่ในคาบหน้านะคะ เด็กๆ แล้วก็ช่วงนี้เด็กๆก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ อยู่ยังไงก็ให้เราห่างไกลจาก โรคโควิดใช่ไหมคะ แสดงว่านักเรียนก็ต้องใส่แมสแล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆ แล้วก็ไม่ไปในพื้นที่เสี่ยงนะคะ เด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาก่อนนะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์